หมักเสร็จแล้วนะก็มาทอดหมูกับไก่นะครับผม นี่ เพื่อที่จะเอามากินกับส้มตำนะครับ รอให้ไก่กับหมูสุกครับผม ระหว่างรอไก่หมูสุกนะครับผม เราก็จะมาตำส้มตำครับผม ไก่ก็จะสุกกับหมูจะสุกแล้วนะครับผม เราก็มาตำส้มตำครับผม เป็นไงครับผม น่ากินไหมครับ ชิมก่อนนะ อร่อยแล้วครับผม ทีนี้เราก็มาดูหมูครับผม มาดูหมูกันครับ ทอดหมูอยู่นะครับผม เราก็เอาส้มตำนะครับผม ใส่จานนะครับผม นี่เลยส้มตำนะครับผม ใส่จานครับผม อยากกินส้มตำกับหมูไก่ทอดนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับผม เตรียมล้างนะครับผม กินกับคู่กันนะครับผม นี่เลยครับหมูกับส้มตำนะครับ ไก่ จะสุกแล้วนะครับผม แค่นี้นะครับผม ไก่กับหมูสุกแล้วนะครับผม เราก็จะใส่จานนะครับผม นี่ หมูนี่สุกตั้งนานแล้วนะครับผม นี่ กรอบๆ เอาใส่จานเลยนะครับผม นี่ อาหารพร้อมเสิร์ฟครับ ใครอยากกินก็ตามมานะครับผม นี่เลยครับผม ส้มตำนะครับ นี่ไก่ นี่ ไก่ ส้มตำ แซ่บๆ ครับผม